สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ หลาย ๆ รายการตรงนี้นะครับ วันนี้คือตอนนี้คือเสร็จสิ้นแล้วกับผลการประกวด Mister Landscape International Thailand สองพันยี่สิบสอง พระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้อยู่กับเอ่อพี่หมีธงดนัยแตงอวบนะครับ
ครับ
Director ของเวที Mister Landscape International Thailand สองพันยี่สิบสอง
ครับก็
แล้วก็เอ่อผมนะครับคงศักดิ์มิวิทย์นะครับ เป็น เอ็ม ดี ของ Landscape อยุธยา ร่วมกับน้องนั่งโด่ง
ทิติวัฒน์เพชรจิรสวัสดิ์ครับ
กิติวัฒน์นะครับ และก็น้องๆทั้งสามคนที่ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับคุณแม่นาฏดานะครับขอบคุณมากครับดาราหนังไทยในอดีตนะครับผมอันนี้ขอถามก่อนครับผมก็คือแนะนำตัวเพียงคนก่อนเนาะคนคนที่ชนะครับชื่ออะไร
ครับผม ก็กายนะครับหัสวีวยนันท์ครับผมอายุ สิบแปด ปีครับ
ครับผมแล้วก็รองอันดับหนึ่งครับ
บี้ครับจิรวัฒน์เวชเศรษฐนนท์ครับอายุยี่สิบสองครับผม
อ่ารองอันดับสองครับ
ครับ บิ๊กสิทธิชัยบรรจงครับ อายุยี่สิบเจ็ดปีครับ
ครับสภาพโรงงานวันนี้ครับ แล้วก็น้องๆอะครับพี่หมี
ครับ
ให้ความเห็นนิดนึง
ครับวันนี้ก็ดีใจมากๆครับที่ได้ผู้ชนะเลิศเป็นตัวแทนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็มีความภูมิใจอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของน้องๆที่ได้มีโอกาสก้าวไปสู่เวทีระดับประเทศแล้วก็อยู่ในช่วงของช่วงอีกช่วงหนึ่งก็ตอนนี้ช่วง fit and firm นะครับดูแลร่างกายให้สมส่วนนะครับแล้วก็เพื่อไปเก็บตัววันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มกราคมที่ชาโตเดอะเขาใหญ่รีสอร์ทนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้ก็ต้องขอบคุณทางด้านคุณแพทแล้วก็น้องดั้งโด่งนะครับที่เป็นตัวแทนถือลิขสิทธิ์ตัวแทนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับถือว่า successful มากแล้วก็ได้รับประสบความสำเร็จทำให้อีกหลายๆเวทีตอนนี้เริ่มรู้สึกคึกคักแล้วก็เอาเป็นตัวอย่างในการจัดประกวดหนุ่มหล่อรักโลกเพื่อก้าวสู่เวทีระดับประเทศไปสู่เวทีโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมนะครับน้องกายครับความรู้สึกหน่อย
ครับ
เป็นยังไงบ้างอันนี้ ครับเป็นยังไงบ้างชนะ
ครับผมก็รู้สึกตื้นตันใจนะครับผมที่ที่ได้ครับผมแล้วก็พยายามเต็มที่ครับครับ
ครับผมเตรียมตัวมานานไหม
เตรียมตัวมาก็สองสองเดือนกว่าๆได้ครับ
ครับผมครับ แล้วแบบว่า อืม
ใช่ครับเป็นเวทีแรกของของผมเลยครับใช่ครับ
ครับผม มีใครอยากถามไหม
ครับ
เอ่อช่วงอ่าในในส่วนของการการดูแลตัวเองต้องต้องเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับ ก็เราต้องแบ่งสัดส่วนการออกกำลังกายให้ดีครับผมของผมก็จะเป็นการเล่น weight training อาทิตย์ละสี่วันครับแล้วก็ cardio ก็เยอะได้เท่าที่เยอะครับ
และการรับประทานอาหารครับ
ก็ตัดเอาแป้งน้อยๆครับกินแป้งน้อยๆกินโปรตีนให้มันเยอะๆครับ
ครับอันนี้ก็คือเตรียมพร้อมนะเดี๋ยวเดี๋ยวทางทางทางทีมงานก็คงจะต้องมีการว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ครับผมครับ ส่วนที่สองครับ
ครับ
คือคือ ก็เป็นครั้งแรกไหมครับกับการประกวด
ใช่ครับเป็นครั้งแรกเลยครับ
ครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่
ก็ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นคนเยอะดีครับไม่เคยเจออะไรคนเยอะขนาดนี้เหมือนกันครับก็สนุกสนุกดีครับสนุก
แล้วการเตรียมตัวเป็นไงครับของของทางที่ที่มาประกวดครั้งนี้
ก็เตรียมตัวก็อย่างอย่างน้องกายอะครับก็มีออกกำลังกายมีดูแลเรื่องอาหารการกินพักผ่อนให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็ลำดับสองครับหรือที่สามของเรา
ครับ ของของบิ๊กนะครับก็มีการเตรียมตัวด้วยการออกกำลังกายครับผมดูแลควบคุมอาหาร นะครับเหมือนเหมือนเช่นกับน้องๆครับแล้วก็มีในเรื่องของความสามารถพิเศษแล้วความสามารถพิเศษก็ไปเตรียมตัวมาครับกับเพื่อนที่เป็นเกี่ยวกับการแสดงครับผมก็เตรียมตัวเต็มที่ครับกับเวทีนี้ครับ
ครับผม ก็ ประสบการณ์เป็นไงได้ประสบการณ์แล้วใช่ไหมครับจริงๆเคยมีประกวดที่อื่นมาก่อนใช่ไหมครับ
เอ่อจริงๆเวทีนี้เป็นเวทีที่สองครับ ของของของผมนะครับในการประกวดครับผม
เพราะว่าก็เป็นเป็น คุณเป็นคนคุ้นเคยกับ landscape มาอยู่แล้วแล้ว
ครับเป็นเวทีแรกจะเป็นอ่า Mister Landscape International Thailand ครับสองพัน
ที่
สองพันยี่สิบเอ็ดครับ
ครับผม
อ่าเป็นตัวแทนของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับปีนี้ก็ร่วมเป็นปีที่สองครับเวทีที่สองของผมครับ
กลับมารับน้องใหม่อีกที
ครับ
ยังไงก็อย่าลืมบอกประสบการณ์ในเวทีให้กับน้องๆด้วยที่ได้
ได้ครับ
ครับก็ฝากถึงน้องๆนะครับที่อยากจะเข้าประกวดนะครับก็อย่าลืมดึงศักยภาพของตัวเองนะครับที่มีออกมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดครับฟิตร่างกายดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ถ้าเราคิดว่าเราอยากประกวดนะครับลงมือทำเลยครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะได้ประสบการณ์ที่ดีกลับไปแน่นอนเลยครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปไอจีตอนท้ายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคุณแม่นิดนึงขอขอไมค์เคลื่อนมาหน่อยครับเคลื่อนมาหน่อย อันนี้ก็คือ ถือให้หน่อยครับ คุณแม่นาฏนดานะครับหลายๆท่านอาจจะจำได้หรือลืมไปหรือเปล่าก็คือเป็นดาราหนังไทยในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับยุคคุณสมบัติ
คุณสมบัติ
อรัญญา
คุณสมบัติจากอ่าชัยยา
ครับ
แล้วก็คุณมิตรชัยบัญชาค่ะ
คุณมิตรมิตรเพชรลาเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับยังสวยอยู่เลยวัยเจ็ดสิบสองแล้วขอบคุณมากที่วันนี้ให้เกียรติมาเป็นกรรมการนะครับคุณแม่ดูแลเป็นยังไงคุณแม่เป็นกรรมการครั้งแรกป่ะครับ
ค่ะ ก็ ก็ถ้านั่งถ้านั่งโต๊ะนี่ครั้งแรกค่ะถ้ากรรมการเลือกแบบทั่วไปอย่างนี้ก็ คือคือเป็นครั้งที่สองอันนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ เลือกได้ถูก ถูกตัวเลยค่ะ
ครับผม
เลือกได้ถูกตัวเลย
โดยประสบการณ์รุ่นคุณรุ่นคุณแม่ก็คือเป็นธิดาพญาแลสองพันห้าร้อยเจ็ดด้วยที่ชัยภูมินะครับแล้ววันนี้คุณแม่แบบว่ามีอะไรอยากแนะนำน้องๆบ้างเป็นก้าวแรกต่อไปกับวงการบันเทิงด้วย
ค่ะ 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 ใช่ การเจิงหน้าได้ทุกคนเลยนะคะ
ครับ
ได้ทุกคนหุ่นหน้าได้ทุกคนเลยค่ะ แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน เคารพรุ่นรุ่นรุ่นแม่รุ่นพี่นะคะ เคารพรุ่นแม่รุ่นพี่เข้าวงการ
ครับ
คนคนที่เข้าในวงการนี่จะจิตใจอ่อนไหวนะคะ
ครับ
จิตใจอ่อนไหวส่วนมากค่ะ
ครับ
เป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวคนในวงการ
ครับผมก็เข้มแข็งไว้บ้างเนาะครับนอกจากขอบคุณคุณแม่มากนี้คุณแม่ขอบคุณมากอีกทีครับต่อห้าสิบปีที่กลับมาอีกทีหนึ่งเนาะขอบคุณที่ให้เกียรติผมแล้วก็ทำงานด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีคุณแม่แบบมี Facebook มี ไอ จี อะไรไหม
ก็หลานๆนะคะหลานๆ
ได้หลาน
แม่ไม่เป็นอะไรอ่ะโทรศัพท์แม่มีซื้อมาใหม่ยังใช้ไม่เป็นเลย
ได้ครับ search ชื่อนาฏนดาครับเดี๋ยวตามเจอ
อ่ะ
Facebook หลานเอง
จะเจอต้องเจอกับหลาน
ครับลง Google เจอเลยครับขอบคุณนะครับทีนี้น้องๆก็เริ่มจากกายอ่ะ
ครับผม
กับฝากติดตามช่องทาง
ก็ของผมส่วนใหญ่จะเล่นทาง
ไอจี
Instagram นะครับผม
ครับผม
ฟังยากนิดนึงนะครับ <laughs> ก็คือเป็นตัว G ครับผม underscore แล้วก็เป็นตัว G ครับ แล้วก็ underscore ติดกันสามตัว แล้วก็ G underscore G ครับ จะคล้ายๆหน้ายิ้มครับผม
ครับแล้วก็ทางนู้น
ครับ ของผมนะครับ ก็ Instagram เหมือนกันครับ ก็ B นะครับ B I E underscore แล้วก็ J R W ครับ
แล้วก็ ที่
ครับ ของผมนะครับมี สอง ช่องทางนะครับ Facebook นะครับสิทธิชัยบรรจงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ ไอ จี นะครับนายใหญ่ underscore sb ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ที่มีปิดท้ายว่า ตอนนี้คือท่ามกลางสถานการณ์แต่เรายืนยันแน่นอนว่า
ครับ ตอนนี้ก็
ยังไง
ช่วงสถานการณ์โควิด แต่เราก็ เขาเรียกว่าทิ้งระยะห่าง แล้วก็เรามีการป้องกันอย่างเข้มงวด แล้วก็ทุกคนก็คือต้องใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็ดูแลตัวเองและดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วจริงๆแล้วหนุ่มหล่อทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ย เราก็จะไปเก็บตัวกันวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นี้ แล้วก็ฝากไว้ด้วยติดตามชมทางเพจ Mister Landscape Thailand นะครับ แล้วก็ Mister Landscape Thailand แต่ละจังหวัดของ แต่ละส่วนนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดด้วยนะครับ หนุ่มหล่อรักโลกทุกคนก็รณรงค์กันมาช่วยกันรณรงค์นะเพื่อโลกให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้นะครับผม
ครับ น้องน้องโด่งน้องโด่งอยากขอบคุณอะไรไหม
อยากขอบคุณอ่า
ได้
partner partner อย่างพี่แพทนะครับ ที่ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นมาได้ แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วน
ครับผม
อ่าเข้ามาร่วมกิจกรรมการประกวดเวทีนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามน้องๆด้วยนะครับ
ครับผม
ว่าแต่ละคนจะไปประกวดเวทีไหนต่อหรือว่า จะเป็นเข้าทำงานวงการบันเทิงยังไงต่ออะไรอย่างนี้
ครับผมแล้วก็แล้วก็ขอบขอบคุณสปอนเซอร์และกรรมการทุกท่านอีกครั้งนะครับ
ครับผม แล้วก็ขอขอบคุณรวมมิตรชิดดาว แล้วก็ สื่อรัฐนะครับ
เมกาเน็ตไทยแลนด์
เมกะเน็ตไทยแลนด์ แล้วก็หลากหลากหลาย
ดาราวาไรตี้ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ขอบคุณที่รักสตูดิโอด้วย และทุกๆสื่อ แล้วก็ทุกสปอนเซอร์ด้วยที่มาร่วมกันสนับสนุน
ขอบคุณทุกคน
ใช่ครับ ก็ถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ